วัสดีค่ะทุกคน มาไม่ได้บอกกล่าวอะไรนะ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ในมือเราค่ะ ได้มาใหม่จ้า สองบาทสีทองเปิดมาแล้วนะคะ ว่าไงก็เปิดพอสอมาเลย <laughs> เปิดมาแบบไม่ตั้งตัวเลยนะ นี่เลยนะเหรียญหายาก สองเหรียญ วันนี้เอาไปดูสองเหรียญก่อน หายาก หายาก ขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงแล้ว สองเหรียญ สองเหรียญนี่หายาก ว่าไหม อุ้ย พศอะไร สองห้าห้าสอง เปิดไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นพศสองห้าห้าเจ็ดนะคะ สวยมาก มาขึ้นแป๊บหนึ่งชวบชวบนะคะ พศอะไรเอ่ย ได้มาใหม่อีกแล้ว สองห้า ห้าหก ขอบเกินไหมเขาบอกว่าถ้าขอบเกินเนี่ย very rare นะ หายากนะ หายากนะ ถ้าขอบเกินนะ เปิดมาแล้ว นี่ทาดา สวยไหม สวยไหมคะ อือ <laughs> เหรียญที่สองเปิดมาแล้วจ้า สองห้าห้าสามค่ะเพื่อนๆ ใช่เปล่าช่วยกันดูหน่อย ใช่ไหม อุ้ยใช่จริงๆด้วย สองห้าห้าสาม โอ้โห ชัดแจ๋วเลย ขอบชัดแจ๋วเลย อืม หายากหรือเปล่า สองเหรียญเนี้ย จะไปละ มาเปิดให้ดูเฉยๆนะ เราก็จะไปแล้วค่ะ เหรียญพศสองห้าห้าสาม โอ้โห สิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดล้านเหรอ สองห้าห้าสาม ประมาณนั้นเลยนะคะ ผลิตอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดล้าน ส่วนอันนี้ก็สองห้าห้าหกค่ะเพื่อนๆ เหรียญสองบาท รัชกาลที่เก้านะคะ สองห้าห้าหกมีไหม สองห้าห้าสองหายากนะคะ ก็ปล่อยเป็นหกสิบวินาทีไปให้แล้วเนาะ สองห้าห้าสองปล่อยหกสิบวินาทีไปให้แล้วนะ เหรียญที่หายาก สองห้าห้าเจ็ดนี่ผลิตแค่สามเท่าไหร่ สามล้านยี่สามล้านเองนะ ยี่สิบแปด สอง สามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเนาะ ถ้าเป็นพศห้าเจ็ดเรามีไหม เรามีไหม เรามีห้าสองนะ ที่เราลงไปให้เพื่อนๆดูนะ ห้าสองที่ลงไปให้เพื่อนๆดูเมื่อเช้าหรือเมื่อวาน ของรัชกาลที่เก้านะ นี่ห้าสอง ที่เราลงไปให้เพื่อนๆดูนะ เมื่อวานเนี้ย แล้วก็เหรียญนี้นะ วิ สองห้าห้าหกนะคะ เหรียญนี้สองห้าห้าหกนะจ๊ะ แล้วก็เหรียญนี้ รัชกาลที่เก้านะคะ พระเศียรใหญ่สองห้าห้าสามนะเหรียญนี้สองห้าห้าสาม นี่เลยมาเปิดให้ดูนะคะเพื่อนๆเปิดให้ดูแล้วนะ สองห้าห้าสาม สองห้าห้าสอง สองห้าสอง ไปเช็คกันดูได้เลยจ้ะเวลีแลหายาก หายากหายากนะคะ ไปเช็คกันดูได้เลย นี่ ยู ชัดแจ๋วเลยค่ะ สามเหรียญพอ สามเหรียญพอนะคะสองห้าห้าหก แต่ในนี้ แต่ในนี้หาดูอยู่เนาะ หมุนเวียนสองบาทสีทองนะ อันดับที่หนึ่งก็สองห้าห้าเจ็ดนะ อันดับที่สองก็สองห้าห้าหนึ่ง เหรียญเก่าสองห้าสี่แปดค่ะ ถ้าเหรียญเก่าอีกก็สองห้าสี่เก้า อันดับที่ห้าก็สองห้าห้าสามอุ้ยเรามีเหรียญหนึ่ง ติดอันดับด้วยอุ้ย